เป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงในสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องที่สหรัฐออกมาเตือนว่าอาจจะเกิดการก่อการร้ายขึ้นในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ ออกมาประกาศออกมาเตือนค่อนข้างรุนแรงชัดเจนแบบนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อทั้งนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็นคำเตือนที่ค่อนข้างร้ายแรงทีเดียวที่สหรัฐออกมาเตือนพลเมืองในประเทศตัวเองว่าให้ระวังเรื่องร้ายๆเรื่องการก่อการร้ายที่จะอาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยบริเวณถนนข้าวสารบริเวณในที่สาธารณะก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้อง จับตาดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่ว่ารัฐบาลเมื่อ ได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับว่าสหรัฐออกมาเตือนแบบนี้ ก็กระชับเคร่งครัดสั่งการนะครับ ให้ตำรวจให้ทหารเนี่ยเข้าไป กวดขันจับกุมผู้ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีกับเรื่องเกี่ยวกับการก่อการร้าย ล่าสุดก็มีการจับตัวนายอาลิส ซึ่งมีข่าวว่าอาจจะเป็นกลุ่มบุคคลที่อาจจะเข้ามาก่อการร้ายในประเทศไทย มีการบุกทลาย แหล่งที่เก็บปุ๋ยยูเรีย ซึ่งปุ๋ยยูเรียเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเอามาประกอบเป็นระเบิดได้ รัฐบาลพยายามที่จะฉายภาพให้เห็นถึงความมั่นคง ว่าสามารถควบคุมสถานการณ์แบบนี้ได้เอาอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอีกด้านหนึ่งโทนี่แบลร์อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษที่เข้ามาเยือนประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ สำนักข่าวในประเทศไทยแน่นอนครับว่าไม่พลาดที่จะเข้าไปสัมภาษณ์กับอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ แล้วก็ต้องถามครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการออกมาประกาศว่าประเทศไทยอาจจะเกิดการก่อการร้าย โทนี่แบร์บอกนะครับว่าความเสี่ยงของการเกิดการก่อการร้ายในประเทศไทยกับชาติตะวันตก มีพอๆกันมีความเสี่ยงใกล้เคียงกันทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยบริหารจัดการดีๆ รัฐบาลบริหารจัดการดีๆ ก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากนัก แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับประเทศไทยอาจจะไม่โชคดีนักที่เข้าไปมีส่วนได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่อาจจะมีการก่อการร้าย คุณผู้ชมก็จะต้องระมัดระวังตัวแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทต่อจากนี้จะต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดห้ามกระพริบตาทีเดียวครับ